สิบนาทีมีคำตอบ โดยนายปฏิรูป
สวัสดีครับ สิบนาทีมีคำตอบโดยนายปฏิรูปวันนี้ก็กลับมาพบกันอีก เช่นเคยนะครับ เมื่อวานนี้เราพูดถึง นโยบาย ผลงานของรัฐบาลนโยบายที่สองนะครับเรื่องของการ รักษาความมั่นคงของรัฐและต่างประเทศ วันก่อนนะครับเมื่อวันอังคารสิเนาะเมื่อวันอังคารนี้เราพูดกันไปในเรื่องของ การรักษาความมั่นคงของรัฐและต่างประเทศนโยบายที่สองเนี่ยแหละครับวันนี้สัปดาห์นี้เราว่ากันถึง นโยบายที่สองกันเลยซึ่งก็มีหลายต่อหลายเรื่องนะครับ เอ่อเมื่อวันแรกนั้นเมื่อวันอังคารนี้เราว่ากันไปเรื่องของเกี่ยวกับการทำประมงผิดกฎหมาย ไอ ยู ยู นะครับ เมื่อวานนี้เราพูดถึงเรื่องของแรงงานต่างด้าวนะที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย นะครับว่าจะต้องไป ลงทะเบียนไปดำเนินการต่างๆให้มันถูกต้องซะ นะครับวันนี้เราก็ยังคงอยู่ที่ นโยบายที่สองคือการรักษาความมั่นคงของรัฐแล้วก็ต่างประเทศต่อจากเมื่อวันอังคารและก็วันพุธที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปในทุกๆด้าน รัฐบาลก็ได้เริ่มดำเนินการวางรากฐานการพัฒนาประเทศเพื่อจะส่งต่อให้กับรัฐบาลใหม่ต่อไป แต่ว่าวันนี้ นะครับเราก็จะมา พูดกันถึงเรื่องของการต่างประเทศกันบ้างนะเราว่ากันเรื่องของความมั่นคงของรัฐกันไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้ามนุษย์ นะครับการทำประมงผิดกฎหมายแรงงานต่างด้าวต่างๆเหล่านี้นะแต่ว่าวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการต่างประเทศด้วยเพราะว่านโยบายที่สองก็บอกไว้อยู่แล้วนะการรักษาความมั่นคงของรัฐและต่างประเทศนะครับเดี๋ยวแม้จะไม่พูดถึงเรื่องต่างประเทศเลย มันก็คงจะไม่ใช่ที่แน่นอนก็ต้องมีนะคุณนะครับเรื่องของการต่างประเทศ ซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ย เราก็คงจะเห็นแล้วว่าคงไม่มีรัฐใดชาติใด หรือแม้กระทั่งประเทศใดก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่จะดำรงคงอยู่ได้ อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายข้ามาคนเดียวตามลำพัง นะก็คงจะไม่มีแน่นอน โดยที่ไม่ยุ่งเกี่ยวไม่ข้องเกี่ยวไม่มีการติดต่อ กับรัฐใดๆชาติใดๆหรือว่าประเทศใดๆสังคมใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับคงไม่น่าจะมีแน่นอนเพราะว่า ถึงมี ก็คงจะเอ่อต้องบอกว่ายังไงอ่ะ ก็คงจะเป็นแค่ในระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเอง นะครับก็คงจะไม่ อมตะนิรันดร์กาล <laughs> นะต้องพูดกันแบบนั้นคงไม่ ไม่ถึงกับอมตะนิรันดร์กาลกันไปตลอด ตลอดชั่วกัปชั่วกัลป์นะ การเกี่ยวข้องติดต่อกับรัฐอื่นๆที่มีการดำเนินการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจสังคมกฎหมาย วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยรวมรวมไปหมดเลยครอบคลุมกันไปหมดเลย ในด้านการต่างประเทศนั้นนะครับรัฐบาลก็มีการดำเนินการที่สำคัญสำคัญ อย่างเรื่องของการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะ รัฐบาลเองโดยกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย ก็ได้มีการ ส่งเสริมความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านนะนี่ก็เห็นได้ชัดเจนนะครับปรากฏเป็นข่าวทุกเมื่อเชื่อวันเลย มีการกระชับความสัมพันธ์กับนานาประเทศ ขยายความร่วมมือที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันแล้วก็ส่งเสริมบทบาทไทยในเวทีระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่อง นายกรัฐมนตรีเองเนี่ยนะครับก็ได้เดินทางไปเยือนประเทศต่างๆตั้งแต่เข้ามาดำรงตำแหน่ง คุณฟังเองก็ได้ติดตามข่าวสารต่างๆก็คงจะเห็นแล้วนะครับ โดยเฉพาะประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงของเรา เพื่อนบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นเมียนมากัมพูชาสปป.ลาวมาเลเซียเวียดนาม ไปแม้กระทั่งจีนนะครับก็ไปญี่ปุ่นบรูไนโอ้มากมายก่ายกองเลยนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลก็ได้ต้อนรับด้วยนะครับไม่ใช่ว่าของเรานี่ไปเยือนเขาอย่างเดียว ก็มีเขา มาเยือนเราด้วยนะครับแล้วเราก็ต้อนรับบรรดาผู้นำแล้วก็ผู้แทนระดับสูงจากประเทศต่างๆที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะกระชับความร่วมมือระหว่างกันนั่นเองนะครับ การหารือในระหว่างการเยือนอย่างเป็นทางการต่างๆอย่างที่ว่ามาแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นโอกาสที่รัฐบาล จะได้มีการนำประเด็นต่างๆที่รัฐบาลต้องการจะเร่งรัดผลักดัน นำไปหารือกับผู้นำของประเทศต่างๆอย่างเช่นเรื่องของการผลักดันโครงการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษทวาย เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษทั้งในระดับทวิภาคีแล้วก็ระดับภูมิภาคอาเซียน การผลักดันพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษตามแนวชายแดนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การขยายตลาดสินค้าการเกษตรโดยเฉพาะข้าวแล้วก็ยางพาราซึ่งถือว่าเป็นผลิตผลทางการเกษตรหลักๆของเรานะครับที่เราส่งออกไปขายต่างประเทศ ความร่วมมือทางด้านความมั่นคงด้านพลังงานและก็ความมั่นคงทางด้านอาหาร การแก้ไขปัญหาข้ามชาติที่กระทบต่อความมั่นคงนะครับเรื่องของการค้ามนุษย์แรงงานต่างด้าวเรื่องของเอ่อ อะไรนะ อาชญากรรมข้ามชาติอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็ได้มายังมีการแสวงหาลู่ทางการเพิ่มการค้าการลงทุนขยายความร่วมมือในสาขาต่างๆวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับซึ่งก็เป็นประโยชน์ต่อการเสริมสร้างศักยภาพและก็โอกาสทางเศรษฐกิจและก็สังคมไทยด้วยเหล่านี้เป็นต้นนะครับ นั่นก็คือการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือคนไทยที่ตกทุกข์ได้ยากในต่างประเทศนะครับแม้อันนี้อาจจะบางท่านอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยซึ่งกระทรวงการต่างประเทศในฐานะที่เป็นหน่วยงานหลักในการคุ้มครองและก็ดูแลผลประโยชน์ของคนไทยในต่างประเทศ ก็มุ่งให้ความช่วยเหลือคนไทยนะครับที่ไปตกทุกข์ได้ยากในต่างประเทศเช่นบางทีอาจจะถูกหลอกไปทำงานนะครับแล้วก็ถูกทอดทิ้ง อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ ไม่มีการเลือกปฏิบัติทุกกรณีอย่างการช่วยเหลือแรงงานไทยในลิเบียอย่างเงี้ยนะครับเนื่องจากภาวะการสู้รบแล้วก็ความไม่สงบในประเทศของเขาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หรือว่าการช่วยเหลือคนไทยออกจากเยเมนซึ่งอยู่ในสภาวะสงคราม แล้วก็ช่วยอพยพนักศึกษาไทยที่จะประสงค์จะเดินทางกลับจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนกลับประเทศไทยแล้วทั้งหมดนะครับเมื่อเร็วๆนี้ที่เป็นข่าวกันอยู่ นักศึกษาอีกหกสิบแปดคนที่แสดงความประสงค์จะพำนักต่อในเยเมน กระทรวงการต่างประเทศแล้วก็สถานเอกอัครราชทูตก็มีการติดต่อเป็นประจำ เมื่อช่วงเดือนมีนาถึงเมษาที่ผ่านมานะครับการช่วยเหลือลูกเรือประมงไทยสี่คนจากโซมาเลียที่ถูกโจรสลัดจับกุมเป็นเวลาเกือบห้าปีโอ้โหยาวนานมากนะครับแล้วก็ช่วยเหลือลูกเรือประมงไทยจากเกาะอัมบนแล้วก็บริเวณใกล้เคียงในประเทศอินโดนีเซีย ตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมเมื่อปีที่แล้วจนถึงยี่สิบหกพฤษภาคมปีนี้ที่ผ่านมารวมทั้งหมดเนี่ยหกร้อยห้าสิบเจ็ดคนนะครับก็ช่วยเหลือให้กลับประเทศไทยได้โดยสวัสดิภาพ แล้วก็ยังร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นหน่วยงานความมั่นคงกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในเรื่องต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมกับต่างประเทศแหมอันนี้ชัดเจน กระทรวงการต่างประเทศก็มีการมอบข้าวห้าร้อยตันช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยของมาเลเซียมอบเงินช่วยเหลือจำนวน ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ กับรัฐบาลมาลดีฟเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำจืด มอบเงินช่วยเหลือจำนวน หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐและข้าวอีกห้าร้อยตันช่วยบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบภัยจากไต้ฝุ่น ฮากูปิดในฟิลิปปินส์ การจัดชุดปฏิบัติการค้นหาผู้เสียชีวิตและการกู้ซากเครื่องบินสายการบินลาวที่ประสบอุบัติเหตุตกที่เมืองปาเซสปป.ลาว การจัดชุดปฏิบัติการค้นหาเครื่องบินสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ที่สูญหายล่าสุดนี่นะครับแม้ที่โด่งดังเลยก็คือเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในเนปาลนะครับกระทรวงต่างประเทศก็ได้บูรณาการปฏิบัติการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือคนไทยแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเนปาล โดยแบ่งภารกิจออกเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือภารกิจการช่วยเหลือคนไทยในเนปาลส่วนที่สองก็คือภารกิจการให้ความช่วยเหลือด้านบุคลากร และสามก็คือการบริจาคความช่วยเหลือทั้งการบริจาคแล้วก็สิ่งของต่างๆด้วยนะครับรวมทั้งส่งบุคลากรของเราไปช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์ก็ดีคณะ ช่วยเหลือค้นหา ผู้ที่เสียชีวิตในเนปาลก็ดีนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมกับต่างประเทศ เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับ สรุปแล้วเนี่ยนะครับการรักษาความมั่นคงของรัฐและต่างประเทศในเรื่องของการต่างประเทศนั้นรัฐบาลก็มีการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับช่วยเหลือคนไทยที่ตกทุกข์ได้ยากในต่างประเทศให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมกับต่างประเทศ ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปในด้านต่างๆ ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะได้มีการดำเนินการปฏิรูปต่อยอดจากรัฐบาลเพื่อประโยชน์ของประชาชนต่อไปนะครับเอาละนั่นก็คือเรื่องของ รักษาความมั่นคงของรัฐและต่างประเทศนโยบายที่สองของรัฐบาล เวลาหมดลงแล้วกลับมาพบกันใหม่ วันอังคารหน้านะครับ วันนี้ ไปก่อนละครับสวัสดีครับ